สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว กล้อง กล้องอันเล็กนะคะ มันจะเป็นตัวใหญ่นิดนึง <laughs> กล้องมันนะ <laughs> มันจะมีฝายคล้องด้วยหนูว่านะคะ นี่ไงคะเป็นกล้องอย่างนี้ ฝายคล้องมันก็อยู่ในนี้แล้วก็ฝายชาร์จนะคะ แล้วเราก็จะเป็นกล้องอย่างนี้แล้วมาถ่ายยังไงคะรู้ไหม เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะคะ มีของใหม่เท่านั้น สั่งมาเอง อะไรแม่เท่าไหร่นะแม่อันนี้ก้อนนี้
ประมาณ200กว่าบาทค่ะน้าออมซื้อให้
200 กว่าบาท 200 กว่าบาทนะคะน้องออมซื้อให้ แล้วก็จะกดตรงนี้ใช่ไหมคะไปกดตรงนี้
เปิดตรงนั้นนะคะ แช่ไว้ก่อนค่ะ
นี่นะคะ ก็จะเป็นรูปน้องหมากับคนนะคะมันออกแล้วนะคะ วิธีการทำก็คือ เราก็จะถ่ายแม่นะคะ ไม่เราก็จะ ถ่าย เตียงสองชั้นนะคะ ก็จะถ่ายอย่างนี้เลย นี่นะคะ แล้วที่สำคัญก็คือ กดตรงนี้นะคะมันจะเป็นอะไร ไม่โอเคตรงกดนี้ แต่ไม่มีอะไรเลยสักนิดโอ้
หนูกดผิดไงคะลูก
แม่ทำยังไงลูก ทำยังไงล่ะแม่
นี่กดตรงนี้
มันถึงจะมีสีสันทำยัง